เรายังมีบททดสอบอยู่ ขอเชิญคุณวิษณีเทพเจริญ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร ดี เอ็น เอ Skin Clinic ค่ะ
ขอต้อนรับสู่ The Face Men ครับ
ค่ะ
วันนี้มีบททดสอบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ดี เอ็น เอ คลินิกนะคะ เป็นคลินิกที่ทำให้คุณดูดีตามสไตล์และบุคลิกของแต่ละท่านน่ะนะคะ โจทย์เล็กๆที่เตรียมมาวันนี้นะคะ ก็คือให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่าน ดีไซน์การเดินแบบให้เข้ากับบุคลิกของแต่ละท่าน โดยต้องสื่อสารอารมณ์มาให้เข้ากับโจทย์เสื้อผ้าที่ทุกท่านได้รับค่ะ
กติกาก็คือ พวกคุณต้องจับฉลาก สไตล์แรก formal เป็นทางการค่ะ สไตล์ที่ สอง casual ลำลอง และสไตล์ที่ สาม high fashion ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้เลยค่ะ เชิญกรุ๊ปแรกค่ะ High Fashion
เดินออกมาเป็นคนแรกก็ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วครับ ก็พยายามมั่นใจให้มันดูหนักแน่นเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนที่เดินตอนนั้นก็คิดว่าจะเดินยังไงให้มันดูแบบเหมาะกับชุดเรามากที่สุด
แจ็คเดินไม่แย่ แต่เป็นนายแบบที่ไม่น่าจดจำ
โห ปากมาปากมาอะไรเงี้ยฉันสวย
เชิญกรุ๊ปที่ สอง Casual ค่ะ
เสื้อมันเป็นเสื้อโค้ทใหญ่ ถ้าผมเดินไม่เอามือล้วงกระเป๋าเนี่ย มันก็จะทำให้ยิ่งดูบวมดูกาง คือถ้าผมสูงกว่านี้สักสิบเซนก็ชีวิตน่าจะดีขึ้นอะ
พอยิ่งคนที่หนึ่งรีบคนที่สองรีบมันยิ่งเป็นพลังงานที่รีบต่อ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 กันไปอีกอ่ะคุณบีทจาก ดี เอ็น เอ เนี่ยยังบอกเลยว่าคอมเมนต์ไม่ทัน
กลุ่มสองเดินชอบอาทิล่าเดินมากสุดครับ เขาดูใจเย็นดี เขาดูมีชอบเล่นสายตรงสายตาอะไรอย่างเงี้ย ตาเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ขอเชิญกรุ๊ปสุดท้าย formal ทางการค่ะ
เหมือนแบบเกรงเกรงเกรงหน่อยๆอะไรเงี้ย
ความมโนเป็นเจ้าชาย
คิดเอาไว้เลยว่าไทม์น่าจะเดินแบบแล้วไม่แข็งแรงที่สุด
ดูเหมือนจะไปถ่ายเงินเช่าบ้านครับ
เกิดมาหน้าอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกผมคงเดินบ้านนอกสุดแล้วไม่ไม่รู้ว่าเดินแบบมันเดินไง แล้วเก๊กท่าไม่รู้ เราก็ตามภาษาของเรา
ตลกมากเพราะว่าสอนแล้วไม่ควรทำในการเดินแบบ
พี่หมูว่า อย่าโพสอย่าไปยืนโพสแล้วก็จับเสื้อจับกระดุมอะไรมันเป็นการเปิดห้างเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอะไร
การวันนี้ดู awkward มาก เหมือนอยู่อยู่ผิดที่ผิดทาง เหมือนถูกบังคับให้มาเดิน
นิกกี้อ่ะแบบในกลุ่มอย่างเงี้ยเดินดีแบบ outstanding เลยอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ
เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มจากกลุ่มแรกค่ะ
จริงๆ overall ทีมนี้ค่อนข้าง smooth เลยนะคะ แต่ว่าเดินเร็ว
Move on ที่ทีมที่สองนะคะ casual
เร็วมาก
ขึ้นไปอีก
ไม่เร็วนะความรู้สึกอะไม่เร็ว
ทีมสุดท้ายนะคะ ทีม formal ค่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยค่ะ เมื่อกี้ทีมแรกเร็ว ทีมที่สองเร็วกว่า ทีมนี้เร็วมากค่ะ
จังหวะหายหมดเลยกลายเป็นทุกคนจ้ำกันหมดเลย มันก็เลยดู rush ไปหมด
ใครเป็นผู้ชนะในกลุ่มแรกคะ High Fashion
แมนค่ะ
แล้ว Casual เหรอคะ
อาติลาค่ะ
กลุ่มสุดท้ายค่ะ Formal
นิกกี้ค่ะ
ใครเป็นผู้ชนะในบททดสอบนี้คะ
นิกกี้ค่ะ สำหรับผู้ชนะนะคะ เราก็มีเป็น cash voucher จาก ดี เอ็น เอ Clinic มูลค่า สองแสน บาท นะคะ
โอ้สองแสนนี่คือเปลี่ยนหน้าได้เลยมั้งเนี่ย
จะให้ผมไปเปลี่ยนทั้งตัวเลยหรือเปล่าครับ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านนะคะ ทาง ดี เอ็น เอ Clinic ก็จะดูแลทุกท่านตลอดการแข่งขัน ก็มูลค่ากว่า สองล้านบาทค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณบีทแล้วก็ mentor หมูมาก ๆ เลยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาตัดสินในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ
วันนี้เป็นแค่ Master Class นะคะ คุณยังมีแคมเปญรออยู่ ฉะนั้น ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ